ตลอด
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อย
หนึ่งทศวรรษ
ช่วงฟอร์มผลงานก่อนสิได้เบิงเต็มรูปแบบเปิดฤดูกาลนะฮะร่วมทีมกันมาสร้างผลงานในรูปแบบไลฟ์สดกลุ่มปิด
ค่ะ
เพื่อเสิร์ฟความสุขให้กับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหายความคืนอดคิดถึงกันบางคนบอกว่าโอ้ยหมอลำปิดวงแล้วจะเป็นเหงาหายว่าสั่น
เหงาโพดเหงาโพ
นะฮะ
บ่มีความสุขบ่ได้ม่วนซืนโฮเซลอยากให้เปิดวงมืออื่นมือฮื้อนี่เด้เพิ่นก็ว่าดิ
<laughs> มันต้องใส่เวลาตัว
ค่ะแนวใด
สามสี่เดือนกันแม่นสมัยแตะกอนนี่แม่นเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้า
เออ
จังได้มาร่วมทีมกันสร้างผลงานแต่ว่า
แมน ค่ะ
ในสมัยใหม่เนี่ยแทบสิบ่ได้หยุดวงเลย
ค่ะ
หมายถึงว่าเขาปิดสายการแสดงแต่ว่าทีมงานเขาก็ต้องยังร่วมกลุ่มกันเพื่อที่จะตัดชุดซ่อมบำรุงเฮ็ดฉากไม่รายละเอียดแต่สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนี่มันบ่คือกัน
แมน
นะที่สำคัญคือการพัฒนาหมอลำใจเกินร้อยจัดไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่สามสำหรับคำขึ้นนี่เพื่อที่จะมา
จ้า
กราบเรียนให้พี่น้องยืนยันกับพ่อกับแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าภาพที่จองกันไว้ล่วงหน้าสองร้อยกว่าคิวงานสำหรับปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อย
สองร้อยกว่าคิวงานแล้วติพี่น้อง
ให้พี่น้องได้มันอกมั่นใจว่าบอยสิริชัยพร้อมทีมงานเขายังมีความมั่นคงแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานที่มีคุณภาพ
ช่วยกันสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปในอยู่ในกลุ่มปิดของ อี พี สามของเฮา
ครับ
ลิงก์ที่ปักหมุดปักไว้ให้พี่ให้น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปร้อยห้าสิบเก้าเด้เนาะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
เออ
บ่แพงค่ะบ่แพงเขาพี่พี่น้องเขาตอนนี้ก็ยังทัน
แพงแพง แพงอยู่คนจมอยู่
โจเมียง
บ่แพงบ่แพงแต่ซื้อเลขเบิดหลายก็นั่นดอก
อัน โอ้ย
เออ
จักแล้วเพิ่นว่าโอ้ยอีฟีเมื่อกี้ทำไมร้อยกว่าบาททำไมรอบนี้ร้อยห้าสิบเก้าก็เลยว่าเออ
เอาเด็ก
อันไป
กะธรรมดาละมันได้เสียค่าเครื่องบินไปญี่ปุ่นนะเพิ่น ก็เลยขายแพง
เพิ่นลงทุนปานนันติเดี๋ยวนี้ไอ้แจ็ค
โอ้ยซื้อพุ่นแล้วไปเสื่องกันอยู่ญี่ปุ่น
ไปพูดแล้ว
เพิ่นเปลี่ยนฟิวที่ซื้อบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ
คือจะเป็นเสื่องกันในอ่างซากุระเนาะ
ฮอนฮอนแจ็คกี้บ่อยากพา
เอาไปอย่าง
ไปญี่ปุ่นแหม
บ่มีแหด
ผ้าบักน้อยๆกับอีน้อยๆเนี่ยไปฟาดฟันกันยุคเมืองญี่ปุ่น
ตี้ อีหัวหยอง
เออ ไปเมืองซามูไรไปฮาริโกโต
โอ้ อันนี้กระตะให้ให้ให้ ที่บอก
เนี่ยแต่ละรอบแต่ละ อี พี นี่เฮาก็สิมีศิลปินนะในวงของเฮาซึ่งศิลปินทุกชีวิตยังอยู่ครบทีมนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความว่าศิลปินเฮาหลายเนาะก็สิสลับสับเปลี่ยนกันมาเพราะเวลาแสดงเฮามีจำกัด
แม่ มาบ่ซ้ำหน้ากัน
นะฮะ มาบ่ซ้ำหน้ากันศิลปินเฮายังมีครบทีมคือเก่าแต่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันมาแต่ละรอบและพิเศษสุดก็สิมีศิลปินรับเชิญในแต่ละ อี พี มาสร้างสีสันเช่นเดียวกันแต่ว่ามื้อนี้พิเศษเด้
ค่ะ แมน
พิเศษอย่าง
พิเศษเนี่ย
หลายคนถามหาบอกว่าหมอลำใจเกินร้อย ปีนี้คือบ่มีพระเอกใหม่นางเอกใหม่ว่าซั่น
โอตี้
เอา
นี่เด้นางเอกใหม่เฮาแหม
นั่งโอ้
เอา
โอ้ ยสุดอหย่างละมาคือไก่ตอกแต่ยี่หามึง
ฮะ จักแล้ว
ว่ามันไก่น้อยย้อมสี
ใจเกินร้อยมีให้เบิ้งหลายอันหลายแนว
นี่
อันมายืนทั้งหลังว่าไม่หยังเด้ว่าหัน
ไปหยัง
กูร้องเพลงแรกน้ำมูบ่ได้ หากล้องแพนมาหาปากกูบ่ถือกมูหันเด้เนาะ
อีปอบมึงเอ้ยมาสามอีพี่พอแห้งแล้ว
เอาจากแล้วสามอีพี่กับสิเป็นหยังแต่งงากคือหยังเพลงจะว่าจากทำนองเนาะมึงว่า
มึงเป็นบ้าหัวหน้าแต่งเองนะจ๊ะ
หัวหน้าแต่ง
เออ
เออ
สมพ่อหละไม่มวนคากอีแยก
เอาเนี่ย
ไอ้กูถามมึงเนี่ยมึงไปเล่าดอกสะเลเตผู้ใดมาผ่าหัวมึง
อันดอกไม้เขาจัดไปทะลับร่องแขกกูเลยพ่อกูเลยเล่ามาเลย
สตี้กูเห็นอยู่วัดผุนอยู่งานโศพผุนต้นนี่
อันนี้เพ่งเพ่งมาดหมอลำใจเกินร้อยแต่ว่าเพ่งปีที่สิบนี่เขาหังอัศจรรย์คัก
อัศจรรย์
แมน
แสดงว่าต้องมีหอเหินเดินอากาศ
พอธรรมดาแล้ว
ฟังไป ฟังไปเพ่งปีที่สิบ
มึงฟังไป
ฟังบ่ได้ดอกเน็ตกูเบิด
เฮียอีปอบมึงเติมเน็ตเก้าบาทก็ธรรมดาล่ะแต่ว่าอีพี่นี่คุ้มค่าคุ้มราคาร้อยห้าสิบเก้าบาทว่าถือว่าแพง
พุ่มมองไหน
ครับ
มีศิลปินรับเชิญนอกจากจะเป็นยิ้มสมฤดีน้องแอมแกมมี่โก
เออ เออ
มีอีกผู้หนึ่ง
ผู้ใด
โดราเอมอน
เอา
พิธีกรจะได้มาคือโดเรมอนเฮียงเถียบงเนี่ย
มันเสือกไหมตอนนั้น
ฮะ
มันเสือกไหม
ศึกไหม
เออ เสือกเสือกไหมนี่บ่
มึงกับว่าเปลี่ยนสีสุดเนี่ยเนาะ
ว่าแม่นสิบวชเป็นหลวงพ่อบ่แม่น
จึกหนีสีกากอบ
โอ้ยคันเป็นเสื้อกากอบกูกับบ่เสื่องมึงดอกลั่นเลย
สีกาก็คันคันบ่เป็นข่าวนี่อาจสิมาฮอดเมืองขอนแก่นก็ได้
บ่แม่นฮอดละบ่คือได้ยินข่าวอยู่
แม่นบ่
กู กูเลยเห็นผู้ใดบวชละจ้อยเบิดบอกปอบนี่บวชละพี่ขึ้นพี่ขึ้น เป็นลักษณ์แต่เขาแรงขึ้นไอ้บุ
บัดบัดบัดนี้สิเอิ้นเล่าธรรมดาบ่ได้เด้ปกติเอิ้นหนุ่มนิรันดร์แม่นบ่
เออแม่น
บัดนี้ต้องเอิ้นทิศหนุ่มนิรันดร์
พวกพี่น้องกันก็ทิดแย้มมามึง
ผู้เดียวมาสิหลายซื้อแท้
คักประเทศแย้มอยู่
จากแล้วกูเห็นปันสล็อตทวนๆเนี่ย
อันบวชจักมือก็
อุ้ยสิบก็มืออยู่
บวชสิบก็มือ
เออ
บวชโดยประหนัดแป้งกับว่าเข่าหนามึงนอนล้านเลย
อุ้ยอยู่วัดบ่ได้ท่าคีมจักเทียท่าบ่ได้
ฮะ
ท่าบ่ได้
แม่นท่าใดบ่ได้มันกระสมโคตรเข่าหนาด้วยแล้วล่ะ บือแต่เนี้ยวทวง กูจะถีเบิ้งอีหยังก่อนอันดับแรก เป็นแต่เบิ้งอีหลี
คือกันนั่นละเดี๋ยวนี้หุ้นน่ะนะ
เบิ่งจัง บักลั่นเบิ่งจังนึงคือจังหัวกว่าท่านใส่ขี่เนี่ยบักฮะ
คันรุ่นนี้เอาไปหมกกูว่าพักอีตู้กับที่เหมือนเป็นสวนพุ่นละ
อันไม่ยืนเฮี้ยงกันเบิ่งกันน่ะ
ยืนเฮี้ยงกันพระเอกนางเอกไหม
ไอ้แก๊กจะมายืนเฮี้ยงกันด้วยนี่
บอบอกูบ่อยากยืนใกล้มึงความผู้ให้ที่ผู้หาดกู
เอา ขึ้นมาเบิง
อีหามึง
เอาอีฮา
คันกู
ใบเลขให้พี่น้องได้เป็นยังนี่ไหม
คันกูไปตั้ง
บ้านเลขที่ใจเกินร้อยยังก่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อัน
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เอออันนี้ต้องเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เอาก็สิเปลี่ยนไว้แท้มันเปลี่ยนง่ายป่ะนะติ
เอาอันนั้นใจเกินร้อย
อันนี้ล่ะ
อันนี้นะ
อันนี้ใจเกินแสน
อันนี้เขาคือกันอยู่เด้เอ็มออน
อะไรค่ะ
เขาคือกันมามายืนเฮี้ยงกันดู เอ็มเอ็มออนจะลงมานี่
เออลงมา
ไป
ให้ให้ตะกี้สมัยก่อนนี่ การแสดงหน้าเวทีเขาต้องเอิ่นว่ารีวิวประกอบเพลงแม่นบ่
จ้า
นางเอกสิออกมาร้องเพลงซาแล้วก็จะมีพระเอกนางเอกนี่มาเล่นเป็นละครเป็น story
ปานนั่นน่ะ
อันนี้นี่ร้องเพลงเจ้าสาวครึ่งวันได้บ่
เจ้าสาวครึ่งวัน
แม่น
มึงลองคือคือใหญ่
บ่ให้เอ็มออนนี่ไม่ร้องแต่ว่าให้สองคนนี่แม่เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าว
โอ้ให้หนูเป็นคนลอง
เออ
กูจิบ่ได้ไปอยู่น้ำเหล้าตี
เอาเอาจากท่อนหนึ่งก็ได้
เจ้าสาวเครื่องบันบัทันได้ปอนหอดไข่เปิดน้องมองได้ หรือบอกสวยสะดุดตา พา
เศร้าเศร้า
พันพา
มึงโง่จากเพลงนี้เจ้าบ่าวหนีแหม่
มาคือเขาเสียน้ำไก่แท้
เจ้าบ่าวหนี
เออ
เช็ดน้ำตาซะก่อนเขาจังสิหนี
คันมึงหนีแล้วกูแจ้งจีให้เข้าใจบ่
เออ
แต่ว่า
เห็นเห็นนางเอกนี่ไล่หนีสะก่อน
เออ
ไล่หนีสะก่อนเพ่งจังขืนแบบดาจังสันจังสีโตมาหยังอ้ายแต่งงานแล้วอ้ายมีเมียแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบไปอีหยังประมาณนี้แหมดาเขาจังสีไห้มันจังเพ่งจังสิขึ้น
มึงเคยเบิ่งจะเทียบ่
เออ
มิวสิกเพลงนั่นมึงเบิ่งจะหนังโป้ที่บักสนาน
อันนั่ง
ข่อยก็บ่เคยเบิ่งมิวสิกเพลงเนาะ
เงี้ยว ห่วยเบิ่งไหมเล่นไหม
อันนี้ลูกน้องยายบึงได้นี่
เป็นหยังล่ะ
หนังโป้ แล้วเบิงโอลิแฟนตลอด
เอา
ไว้นั่นน่ะ
หนังโป้นี่เป็นหนังที่เบิ่งง่ายขนาดปิดเสียงแล้วยังรู้เรื่องเนาะ
เจ้าคือโฮ
กูกับเบิ่งคือกัน ปิดเสียงเบิ่งคือกันเนาะ
เอาดา
ดา
แจ็คกี้เบาซึ้งซึ้งคนแจ็คกี้
ได้กู
ความรักของเขามันเป็นไปบ่ได้แล้วเมื่อนี้เป็นมือของไอซีไอซีแต่งงาน เจ้าบ่ต้องมา บ่ต้องมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป
เออ
มึงเข้าใจไป
ว้า
เจ้าอย่าให้ข่อยคักหลาย
มึงว่าเป็นหมอดูนี่
แล้ว บัตรสุดท้ายเขาเขาก็สิบ่ยอมหนี
อืม
เออ
เธอก็ต้องแบบขยันขย่อแบบหาคำตอบจากเขามันเกิดหยังขึ้นแม่นบ่อันนี้ก็จังสีดาเพ่งก็จังสิขึ้นตัว
แมน เออ จ้า
ว้า มึงว่าเป็นบ่
แจ็คกี้
คือสิไม่ได้ลองง่ายดอกมันน่าได้ด่ากันให้
แจ็คกี้
จ้า
มึง
เจ้าสิมาหยัง
เขาถามมาซื้อกระไห้อีปอบในกระได
เจ้าสิมาหยังตอนนี้
เป็นยัง
เออ
มันบ่ทันแล้วได้หล่ะ
เป็นยังจะบ่ทันละพี่
อ้ายสิได้แต่งงานแล้วเด้
มึงหูบอแบบอย่างคือบ่ท่าน
เป็นยัง
เขาถอดออกซิเจนเหรอ
ว่าอีหันมันเป็นเศร้าหายใจ
นี่
อย่าบอกคือหลวงพ่อเทศเสียงหลายเลนคือชีวิตจริงนี่แหม
อย่าให้เศร้าหายสลา
พี่เลวัด
ว้าย
พี่เลวัดก็เห็นกับลีลาวดีจังสิละพี่ นี่มันจิตทาลีลาวดี ไม่ได้เป็นพี่เลวัดก็จะมาทาลีลาวดีก็จะมาสิกันลีลาวดีนะพี่
สิมันลีลาวันดีจังเลยเดี๋ยวนี้
เอามึงแทหัวอย่างขัน
โอ้ยมันคนละเรื่อง
เอาอันเลนลีลาวดีจ้ะขันเจ้าสาวครึ่งวันก็จะบอกคือดอกเออ
เรียนเรื่องไหนกันนะ
เออพี่ ถึงความหักสองเฮาสิก้าวไปต่อบ่ได้
แม่มึงตี
เป็นจังได
จังใดก็ขอให้อายฮูว่า
เนื้อเพลงแต่ละอี
ว่า
น้องหักเจ้าเด้อฮะ
ปอบมึง
คนละเพลง
เอาไปหากินง่ายโพด
เอากูก็เห็นเขาเฮ็ดจังซี่เนาะ
เพลงม่นแค้นเท่านั้น
อืม
บอกเอาก้อยติกันเด้อ
เออ
ดาบันนี้ดา
มึงก็ด่ากูเป็นตะเคียดก็นั่นแน่นไหมเนาะ
อีบอดี อีหมีเขี้ยว
อีแจ็ค เบ้าตามกูอีแจ็ค
อีแกก
เออ
อีสารเลว
อีสารเลว
ผู้ใดบอกมึงเอาเหล่ามาขายในวง
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่อง
ตี โอ้ขอโทษค่ะหนูว่ามันด่าแต่สิ่งบดีมันหนูเลยขึ้นพอ
มันคนละเรื่องเอาไหม
อีแจ็ค
อีแกก
อีสารเลว
อีสารเลว
มึงเบิกเงินหัวหน้าไปอย่างแสนหนึ่ง
มึงเบิกเงินหัวหน้าไปอย่างแสนหนึ่งบอกมาเดี๋ยวนี้
อันเก้า เอออันเก้าใส่ให้เหมิดก่อน
อันเก้าใส่ไป
เจ็บปวดเสียเหลือเกิน
เศร้าให้ทำไม กูถามว่ามึงเบิกกันหัวหน้าไปอย่างแสนหนึ่ง
เพชรบุญ
บุญนี่อย่างคือไปเห็นเนี่ยตะเคีย
บุญเจ้าภารกิจ
เศร้าภารกิจผู้ใด
งวดส้นงวด
เดี๋ยวเด้อ มันด่าเรื่องอื่นบ่ได้ติ
เป็นอย่าง
มันหะ
ฮะผู้ใด
สองแสนพุ่นน่ะ
อันปีนี้จังว่าเป็นอย่างปรากฏว่าลูกน้องเบิกเงินหลายหลาย
แกตุ่งเบิกไปครับ
ผู้ว่าเคยเบิกก็เบิกอันนั้นแหละอีนั่นละโตการนั่น
อันยูนี่ยูนี่คือเบิกได้หลายแท้จ้า
อีหลีเอ็มออนให้กูล่าออกจากการเป็นหัวหน้าจากสองมือได้บ่
อ่ะ อ่ะต่อสายหาพ่อเอให้หนูแน่
เป็นอย่าง
เป็นอย่าง
มาเบิกอยู่นี่มันยังได้หลาย
เอาย่ำไหนสิได้เจ้าสาวครึ่งวันเดี๋ยวนี้
หนีมึงก็หนีได้กูเดี๋ยวมึงหนีแหมเรียกนี่แหมบักชัดดานหมามึงบอกเคยฟังแกเทียติ
อีพอดี อีหมีเคียว มึงอยู่นี่แหละ มึงให้อยู่นี่ไม่ต้องนำกูกูจะไปแล้ว
พระเอกมาดามใจแน่บัดนี้มามาดามใจนู้นแน่
อย่ามาดามใจเถอะอ้าวขอเรียนเชิญพระเอกเล็กขึ้นทอดผ้ามหาบังสกุล
อีปอบไว้นางเอกอกหักก็ต้องมีพระเอกมาดามใจ
เอารุ่นมึงมันบ่แต่มีผู้ดามใจ
เป็นอย่าง
เท่ขวดแล้วก็ตำแก้วตำแก้วเท่านั้นตัว
ปอบมึงเอ้ย
ปีนี้บ่มีแล้ว
ฮะ
ปีนี้บ่มีแล้วเป็นบทเรียนแล้ว
เนี่ยมือว่านนี่คือโทรหาข่อยคือเปิดขวดใส่ข่อยจุสนะ
บัดนั้นคือว่าสิเศร้าแล้วนี่ก็ได้
ฮะ
เอา
ให้มันเศร้าได้เลย
เราพอหูตีเรื่องนี่
ซัวมากเบิดชีวิตมังงดเหล่าซ้ำสามเดือนบ่งดแมนเด้
เอามึงเอาพรรษา
เอางดเขาพรรษาแน่
เอา
เขามันเป็นเรื่องของพระของเจ้า
มวนซืนโฮเซลอันนี้เป็นน้ำจิ้มเอิญพี่เอิญน้องเขากลมร้อยห้าสิบเก้าบาทบ่แพงจนเกินไปพี่น้องครับผลงานการ
จ้า